สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวัณย์ ปทุมวงศ์น้องเล็กฝ่ายประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็ต้องขอนำเรียนพี่น้องประชาชนให้รับทราบก่อนนะคะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกไม่ใช่เจ้าภาพหลักค่ะเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามก็คืองาน Amazing สองแควโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกให้งบประมาณในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และให้ใช้สถานที่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และประธานจัดงานคือนายไพฑูรย์ รจนพนิชเป็นภาคเอกชนค่ะและเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงค่ะมาร่วมเที่ยวงาน Amazing สองแควในวันที่ 22 ถึง 26 ตุลา แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ อีกไม่กี่วันค่ะก็จะถึงประเพณี วันลอยกระทงค่ะปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่บึงราชนกปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจัดยิ่งใหญ่ค่ะตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2552 ภายในงานก็จะมีศิลปินดารามากมายค่ะวันที่ 1 จะเป็นการประกวดนางนพมาศวันที่ 2 ก็จะมีซุปเปอร์สตาร์ดังศิลปินดี มา ให้ความบันเทิงเป็นการคืนกำไรให้กับชาวจังหวัดพิษณุโลกภายใต้การนำของนายทรงธรรมทิติบุญญารักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก
ผมนายกิติพันธ์ยวนทอง ผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบสัดส่วน หัวหน้าฝ่าย สถานที่และกิจกรรมของ การจัดงานในครั้งนี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงาน Amazing 2 แควแล้วพบกันนะครับ
ในส่วนของการจัดงาน Amazing สองแควนะครับในส่วนที่ผมได้รับมอบหมาย ในฐานะเป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้ดำเนินการไปหลายเรื่องหลายอย่างนะครับที่จะทำให้ ประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกได้รับทราบนะครับโดยเฉพาะผู้นำทั้งภาครัฐและเอกชนนะฮะได้มามีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่คณะทำงานได้มีกำลังใจนะฮะจากภาคราชการนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกบรรดาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับแล้วก็สจสสนะครับได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับสืบเนื่องจากจังหวัดพิษณุโลกของเรานี้นะครับ ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาหมากรุกไทย แล้วก็มีประชาชนสนใจเกี่ยวกับการเล่นหมากรุกมาเป็นเวลาช้านานนะครับ จึงจัดโครงการแข่งขัน Amazing Thai Chess ก็หมายถึงการแข่งขันหมากรุก ทำนองที่ว่าเป็นหมากรุกมหัศจรรย์นั่นแหละครับ แล้วก็ยังจะมีการแสดงหมากรุกคนประกอบการแข่งขันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาแข่งขันอย่างน้อยที่สุดท่านเข้ารอบ 8 คนท่านก็จะมีรางวัลติดตัวกลับบ้านกันไปนะครับ พร้อมกับความสุขกับการที่ได้เล่นได้พบกับผู้คนแล้วก็มาเที่ยวงาน Amazing สองแควในครั้งนี้ด้วยนะครับ
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพและร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์วัฒนธรรม ประเพณี และเศรษฐกิจของเมืองสองแควด้วยกัน ในวันที่ 22-26 ตุลาคม 2552 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมเป็นต้นไป และพิธีเปิดในวันที่ 23 ตุลาคม 2552 เวลา 18 นาฬิกา โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธี และท่านสามารถติดตามรายละเอียดการจัดงานที่น่าสนใจของงาน Amazing 2 แคว 2552 และอัปเดตภาพกิจกรรมความเคลื่อนไหวภายในงานได้ทุกวันทางเว็บไซต์ พิษณุโลก .com 22-26 ตุลาคมนี้ พบกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก